สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันคาดการณ์ความน่าจะเป็นของศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 นะครับศึกมวยไทย7สีครับแข่งขันกันที่เวทีมวยช่อง7สีเริ่มแข่งขันในเวลา 18 นาฬิกาเริ่มแข่งขันในเวลาบ่าย 2:30 นะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศได้ลุ้นได้เชียร์ได้ชมกันในเวลาบ่าย 2:30 เช่นกันทางช่อง7สีส่วนแฟนมวยท่านใดที่เข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ของช่องมวยเด็ด 7สี
ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์สติกเกอร์อะไรก็ได้นะครับ
นะครับรบกวนนะครับสักอย่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการหาข้อมูลและการจัดทำคลิปด้วยขอบคุณพระคุณอย่างสูงครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีครับ ไปเริ่มไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับฉลามเพชรสราชภูมิเจนกับสิงห์สำโรงศิษย์นายกอนงคู่นี้ต่อยกันพิกัด 124 ปอนด์เจ้าฉลามเพชรนะครับก็ฉลามเพชรปอปื้มยิมนะครับมวยหนองคายซ้อมสราชภูมิเป็นมวยรูปร่างดีนะครับประเภทจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยนะครับเน้นที่แข้งกับหมัดการยืนมวยยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับออกทรงฝีมือลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับฟอร์มดีล่าสุดชนะน็อกยก 5 เพชรทวินเทพภาคินในศึกเกียรติเพชร 14 ธันวาคม 2517 ต่อย 127 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเพิ่งเจิ้งเพชรพรหมคุณมวยไทยในศึกท่อน้ำไทยต่อย 125 ปอนด์ส่วนคู่ชกสิงห์สำโรงศิษย์นายกอนง รุ่นน้องนะครับมวยจากอุบลอายุ 18 สูง 170 ซ้อมเกียรติเพชรเป็นประเภทจังหวะฝีมือนะครับตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงมีทั้งนอกมีทั้งในขวางแทงได้มีหมัดมีศอกเสริมฟอร์มสดนะครับ6ไฟหลัง ยังไม่แพ้ใครหมัดศอกอันตราย ฟอร์มล่าสุดนะครับชนะคะแนนนัดตีเจริญเมืองมวยไทยในศึกท่อน้ำไทยเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2567 ต่อ 121 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนไผ่สีทองเกียรติโสพลในศึกท่อน้ำไทยนะครับ 10 พฤศจิกายน 2567 นะครับสำหรับคู่นี้นะครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันแต่สิงห์สำโรงนะครับมันจะแน่นมันจะแม่นกว่าแต่ว่าจะเสียเปรียบเวทหน่อยมุมมองผมนะครับผู้ชนะผมยังชอบไปที่สิงห์สำโรงศิษย์นายกอนงนะครับฟอร์มโดยรวมดีกว่าการยืนมวยแน่นกว่าลุ้นน็อกลุ้นนับได้จะเป็นฝ่ายนะครับเอาชนะทางด้านของฉลามเพชรสราชภูมิไปได้ครับในคู่แรก ต่อกันที่คู่ที่ 2 ของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่าง ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงเจนกับฮาดิสสจิตสนองชาติคู่นี้ต่อยกันพิกัด 125 ปอนด์เจ้าฉัตรชัยน้อยนะครับนักมวยจากสงขลาซ้อมอยู่เกียรติเพชรอายุ 20 สูง 170 เป็นมวยรูปร่าง โครงสร้างดีนะครับ170 นี่ถือว่ารูปร่างใช้ได้ถนัดขวาประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องมีทุกลูกนะครับเหลี่ยมเชิงดีดักเตะขวาต่อยขวาแรงหมัดศอกอันตรายเข่าในนะครับขวางแทงดี กระดูกประสบการณ์ดีกว่านะครับส่วนทางด้านคู่ชกครับฮาดิสสจิตสนองชาตินักมวยกรุงเทพซ้อมที่ค่ายมวยสจิตสนองชาติอายุ 15 สูง 115 เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเหมือนกันนะครับต้น อันตรายนะครับหมัดศอกคมเหลี่ยมตัวดีนะครับ วงในมีขวางแทงฟอร์มนะครับล่าสุดแพ้น็อกยก4ฟ้ามงคลสโชคมีชัย4มกราคม2568ในศึกเกียรติเพชร SKS ต่อ125 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก4เพชรตะคุณสพอมในศึกท่อน้ำไทย17พฤศจิกายน2567ต่อย118 ปอนด์นะครับ คู่นี้นะครับ ฟอร์มนะครับฟอร์มพอกันนะครับฝีมือใกล้เคียงแต่ว่าทางด้านฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงนะครับดูว่าจะดีกว่าหน่อยที่สำคัญคือหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีกว่า
กระดูกประสบการณ์นะ
นะครับรุ่นนับรุ่นน็อกได้ทั้งคู่ครับคู่นี้ฉัตรชัยน้อยสจิตสนองชาติ ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงนะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะฮาดิสสจิตสนองชาตินะครับขออภัยด้วยนะครับ ต่อกันที่คู่รองน้องคู่เอกนะครับน่าดูมากเพชรสุขุมวิทบอยบางนาเจอกันกับมงคลเด่นเล็กพอพิมพ์อ่อนคู่นี้เก๋าเกมทั้งคู่พิกัด136ปอนด์เจ้าเพชรสุขุมวิทนะครับกลับมาในรอบเกือบปีนะครับกลับมาในรอบเกือบปีมวยเก๋าเกมกระดูกดีอายุ26 167ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมอันสุขุมวิท มวยถนัดขวาพื้นเพเป็นมวยเข่าดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแต่ว่าช่วงหลังออกแนวฝีมือตั้งรับจับทางนะครับมีเดินมีถอยตามจังหวะแล้วก็ช่วงหลังนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดแพ้คะแนนดวงสมพงษ์จิตมงในศึกวันแล้วก็แพ้คะแนนก้องศึกแฟร์แท็กในศึกวันแล้วก็แพ้คะแนนเจ้าเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรีในศึกวันยังไม่ชนะใครนะครับส่วนคู่ชกมงคลเด่นเล็กพอพิมพ์ออนเก๋าเกมกระดูกดีเหมือนกันมาเคลื่อนไหวไปแล้วนักมวยจากร้อยเอ็ดซ้อมที่พอพิมพ์ออน อายุ29 สูง170พื้นเพเป็นมวยเข่าเหมือนกันนะครับแต่ผมเห็นกลับมาในไฟล์ล่าสุดออกแนวฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยเหลี่ยมตัวดีนะครับมีหมัดมีศอกเสริมวงในปั้มตีดีทรงสไตล์คล้ายกันนะครับเก๋าเกมกระดูกดีด้วยกันทั้งคู่สำหรับผู้ชนะนะครับผมมองไปที่มงคลเดชเล็กพอพิมพ์ออนนะครับได้เคลื่อนไหวไว้แล้วแล้วก็ดูว่าสภาพร่างกายน่าจะดีกว่าทางด้านของเพชรสุขุมวิทบอยบางนาไปด้วยนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรสุขุมวิทบอยบางนาไปได้ครับ และก่อนจะไปว่ากันนะครับที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดขอฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยผู้สนับสนุนหลักของทางช่องเรานะครับ สำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับหาที่เล่นหาที่ลุ้นหาที่เชียร์หาที่ออกตัวบังทุนครับฝากไว้ด้วยมวยพักยก24ครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกเลทราคาจากเวทีนะครับบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยสนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ @py24 นะครับมวยพักยก24มวยพักยกระบบอัตโนมัติ ไปดูกันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดครับจอมพลันชัยเจอกันกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการป้องกันแชมป์135 ปอนด์ เวทีมวยช่องเจ็ดสีของจอมนะครับเจ้าจอมเนี่ยมวยสุราษฎร์ซ้อมพลันชัยอายุ21 สูง173กระดูกประสบการณ์ ผ่านเบอร์ดีเจอเบอร์ใหญ่มาเยอะเหมือนกันนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในเดินก็ได้ถอยก็เป็นนะครับตามจังหวะตามแต่ว่าจะเจอคู่ต่อสู้แบบไหนดักเตะดักต่อยก็ได้นะครับอาวุธรุนแรงทุกลูกมีหมัดมีศอกเสริมวงในปั้มตีดีนะครับแล้วก็เตะก้านคอเก่ง ฟอร์มสดนะครับล่าสุดชนะคะแนนเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝน2ครั้งซ้อนที่ช่องเจ็ดสีต่อย135 ปอนด์ทั้ง2ไฟ ส่วนคู่ชกครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์มวยขอนแก่นอายุ21 สูง175ซ้อมจิตเมืองนนท์เป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางเก่งดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงเหลี่ยมตัวดีสายตาคมนะครับหมัดศอกอันตรายการผ่านมวย ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน ล่าสุดแพ้คะแนนสมรักน้อยมวยเด็ด789ในศึกมวยมันสารคาม 11 กุมภาพันธ์68ต่อย113 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนสมรักน้อยมวยเด็ด789ที่รังสิต26 ธันวาคม67ต่อย134 ปอนด์นะครับ กระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันแต่ว่าเจ้าซุปเปอร์เล็กมันจะต่อยมาเยอะกว่าหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีค่ายใหญ่ทั้งคู่ สำหรับผู้ชนะผมยังมองไปที่แชมป์เก่าครับจอมพลันชัยนะครับ น่าจะเป็นฝ่ายชินกับการต่อยกลางวันมากกว่าชินกับการต่อยที่ช่อง7มากกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ไปได้นะครับมาปิดท้ายกันที่3ตัวชอบนะครับ3ตัวคัด3ตัวชอบศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่23มีนาคมนะครับตัวแรกชอบที่ฉัตรชัยน้อยนะครับ กระดูกประสบการณ์ดีกว่าอาวุธคมกว่าตัวที่2ชอบที่มงคลเด่นเล็กวอปัญญาไวหรือว่าพอพิมพ์อ่อนนะครับร่างกายดีกว่านะครับและตัวที่4ชอบที่จอมพลันชัยคุ้นเคย สภาพแวดล้อมมากกว่านะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทย7สีไว้ด้วยสวัสดีครับ